นี่ไอ้บักงูเขียวนะคะ ใส่กุ้งสดข้าวปุ้น เดี๋ยวเฮาสิมานั่งกินอยู่ในสวนนะคะมื้อนี้ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอกันค่ะ สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อนี้สาวอุดรหยุดงานนะคะ แล้วก็ <sighs> ไปวัดมานะคะ แล้วก็ไปหาซื้อแนวกินมา พอดีสาวอุดรไปเห็นไอ้ มื้อนี้ไปวัดก็เลยไปคุยกันกับพวกเอื้อยๆ อยู่วัดนะคะ เพิ่นบอกให้ลองไอ้หมากงูเขียวอันที่เขาเจ้ากำลังฮิตอยู่ประเทศไทยนะคะ สาวอุดรเลยซื้อมาสองต้นนะคะ ต้นสดๆ เลย ก็เลยได้มาตำนะคะ นี่เบิ่งต้นอันนี้ก่อน มื้อนี้สิมากินไอ้นอกสวนได้มื้อนี้ เอ้ย นอกบ้านนี่สิมากินในสวนได้มื้อนี้ งามบ่ เบิ่ง ใหญ่แฮง อันนี้คือต้นอิหยังนะ ถั่วลันเตานะคะ ทุกคน ยอดถั่วลันเตา สาวอุดรปลูกไว้นะคะ แล้วก็สาวอุดรสิอัปเดตสวนให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยสิมากิน เอาตั้งไว้นี่ก่อน พุ้นนี่ สวนกุหลาบนี่นี่ พุ้นน่ะ เฮ็ดใหม่ แต่ยังบ่ได้อัปเดตลงหรอกเนาะ อัปเดตแต่ในเฟซบุ๊กนะคะ ไอ้เฮ็ดสวนกุหลาบใหม่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้สาวอุดรต่อออกมานะคะ อันนี้หมากอีหยังบุ เพาะไว้ อันนี้เป็นต้นเคลนะคะ สาวอุดรเฮ็ดงานบ่ค่อยได้หดน้ำ เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิหดน้ำเขาอยู่นะคะ นี่ เห็นบ่ มีต้นมะเขือเทศ ต้นหมากพริก หมากพริกหวานนะคะ แล้วก็หว่านหมากแรดิช ต้นคะนงคะน้า อันนี้ต้นเคล เดี๋ยวให้เขาใหญ่แป๊บนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะทุกคน เบิ่งไปทางนี้ นี่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในสวนกันนะคะ ว่ามันสิเป็นแนวใด เฮ้ย สาวอุดรบ่ค่อยได้มาหลังบ้านมาในช่วงนี้ แล้วก็อากาศก็หนาว แต่มื้อนี้อากาศร้อน 80 องศานะคะ 82 ต้นคะน้าหนูก็เหลือง บ่ค่อยได้หดน้ำเลย ก็ถึงจะบอกไปนะคะ ผักขานี่ยังบ่เกิดยอดนะคะ เพราะว่ามันหน้าหนาว เดี๋ยวรอให้มันเซาหนาวก่อนนะคะ มาเบิ่งสวน อัปเดตสวน เบิ่งชาบูกัน ชาบู ไฮ สวนนะคะทุกคน อ่ะ ไอ้สวนนี่กะ เบิ่งต้น อันนี้ก็มีกุหลาบต้นหนึ่งเนาะ อันนี้พันธุ์หอมนะคะ อันนี้ก็บ่ทันได้ลงดินอยู่นี่ หมากไอ้อิหยังนะ หมากฮุ่งนะคะ อันนี้กะหอมนะคะ หอมไอ้สะระแหน่ ต้นสะระแหน่ หอมเปรย์นะคะ อันนี้จักพันธุ์ จักผักอีหยังเด้อ ผักชี ผักกาดหินบ่ บักพริกเนี่ย เห็นบ่ ต้นบักพริก สาวอุดรเอาเม็ดนั้นมาทิ้ง มันกะเกิดขึ้นมาของมันเองนะคะ แล้วก็มีพวกต้นหอม อันนี้กะหว่านนะคะ เขาก็เกิดเก็บกินกะ อิหยังมาเหยียบของข่อยละบัดนี้ โอ้ย แม่นโตอิหยังมาเหยียบเนาะนี่ แปะแลบแซบเลย แล้วก็นี่ล่ะค่ะ ก็เก็บกินบ่ทัน เวลาเฮาเก็บกินแล้วแม่นบ่ เฮาก็หว่านไปเรื่อย มันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็บ่ค่อยได้เข้ามาเบิ่ง ช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะ อันนี้ก็มันเกิดเองเด้อค่ะนี่ทุกคน นี่ เกิดเอง <laughs> สาวอุดรก็เล็มเก็บกินอยู่ อันนี้ก็ต้นหนึ่งเนาะ เอาคือกันนี่ กินก็บ่ทันเด้ ปลูกไว้ อันนี้ก็ถอนทิ้งนะคะ แต่ว่ายังบ่ค่อยได้ลงใหม่เลย สาวอุดรยังบ่มีเวลามาเฮ็ดสวนนะคะ มันหน้าหนาว แต่ว่ารอให้เขาอีกประมาณ 2 เดือนเนี่ย ก็จะเป็นฤดูที่เขาปลูกผักกันแล้วเนาะ เบิ่งต้นหอมหนูก่อน ใหญ่แฮง เดี๋ยวค่อยสิมาลงใหม่ ตอนนี้กำลังเพาะกล้าอยู่ สวนนี่มีทุกอย่างเลยเด้นี่ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินไอ้ โอ้ ลืมพาไปเบิ่งผักกระถิน ผักกระถิน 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 หมากโข่ง หมากแข้ง ดอกไม้ช่วงนี้มันยังบ่ค่อยงาม มันก็เป็นกระตอนกระแตนนิดนึงนะคะ ดอกหมากแข้ง เฮ้ย กะพอ มันสิเกิดหมากให้หนูบ่บุ อ่ะ ผักกระถินค่ะ นี่ พอได้เล็มเก็บกิน มันก็เกิดหมากของมันเรื่อยๆเด้ แต่ว่ามันเป็นผักกระถินใหญ่ล่ะ แต่ตอนนี้กำลังเพาะเมล็ดกระถินน้อยอยู่ โอ๊ย ทุกคนที่เคยบอกว่า เป็นหยังสาวอุดรคือบ่ปลูกต้นบักหุ่งแหน่ อันนี้ปลูกไว้เลยนี่ ครั้งที่มาปีแรกอะ กำลังจะเข้าปีที่ 2 แล้วเนาะ สาวอุดรย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ ปลูกปีแรกอะ มันหนาว บัดนี้สาวอุดรบ่รู้ว่ามันหนาว 4 มื้อ บัดนี้ก็คลุมแม่นบ่ หนูก็บ่คิดว่ามันจะหนาวอาทิตย์ต่อมา ก็เลยบ่ได้คลุม มันตายเลย ก็เลยถอนทิ้ง ก็เลยเอามาปลูกต้นใหม่ ยังบ่ใหญ่อยู่ อันนี้ล็อต 2 แล้วเด้นี่ ค่ะ เฮ้ย นี่แหละค่ะสวน มีคนถามว่าสาวอุดรบ่ย้ายกลับไทยแล้วบ่ สาวอุดรอยู่ต่อนะคะ บ่ย้ายละ แล้วเก็บเงิน เวลาสิเก็บเงินอีกสักพักหนึ่งก่อนนะ อยู่ไปเรื่อยๆล่ะ อายุยังน้อยอยู่นะคะ มีโอกาสหาเงินกะหาเงินเก็บสร้าง เก็บให้แบบว่าได้หลายที่สุดนะคะ ก็ใช้ชีวิตไปให้มันม่วนนะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันหลาย เงินก็เก็บ งานก็เฮ็ดนะคะ เล่นก็เล่น ประมาณนี้นะคะ มา นี่ไงชาบู มีคนถามว่าชาบูหมายังอยู่ไหม สุกี้ก็นอนอยู่พุ้นนะคะ เห็นบ่ อ้วนแอบแปบอยู่นะ นี่ สาวอุดรก็ซื้อกุหลาบมา ช่วงนี้บ้ากุหลาบ มักกุหลาบแต่ใดแต่ไรละ ไอ้ตือก็จ่มว่ากุหลาบกินบ่ได้นะคะ มื้อนี้พาทัวร์สวนหลังบ้าน มากินบัดนี้ สิพากินแล้วเด้ อย่าเหี่ยเด้อ บ่เคยกินเด้นี่ เพิ่นว่า มันก็สิ มีน้ำ มีน้ำ เอามาล้างผัก สิกินในสวนในมื้อนี้ เฮ้ย มันต้นใหญ่โพด พุ้นน่ะ อ่อนแฮงค่ะทุกคน พี่ ฝนก็ตกอาทิตย์ที่แล้วพุ้นแหละ แต่บ่เป็นหยัง บ้านหนูบ่ค่อยมี มันบ่คืออัน มันบ่ได้อยู่อันถนนหนทางนะคะทุกคน แต่อาทิตย์ก่อนน่ะฝนก็ตกดูอยู่ เฮาก็เก็บมาล้างฝุ่นออกนะคะ ปลอดสารพิษแน่นอน พุ้นน่ะ ต้นอวบแฮง ยกขึ้น เอาละ เอาตั้งให้กระถางลงไปละ ล้าง คว่ำซะเลยล่ะ คิดว่าสิคว่ำนะ มาบาดเนี่ย บรรยากาศ เพิ่น หนูเอาใส่เครื่อง หมากอีหยังเขานะ หมากงูเขียวบ่เพิ่นเอิ้น แช่น้ำแข็งพร้อม กรอบแฮง คือมืดแท้ล่ะ โอ้ย สิคว่ำบ่ มันสิคว่ำให้หนูเด้นี่ เออ โอ้ย อย่า มา ตั้งดีๆ ตั้งดีๆ มืดเนาะ บ่ถืกมุมเลยนี่ มืดตื้อๆ มาค่ะทุกคน มืดก็อดสาเอาเด้อ ใส่น้ำแข็งกรอบๆ เพิ่นบอกว่ามันสิกรอบ หอม กุ้งสด เอาเครื่องฝาน เครื่องอันหนูเอาใส่แล้วก็หมุนๆๆๆ ออกมาก็สิเป็นแนวนี้เลย จืด แต่ว่ามันมีรสชาติหอม บ่มีรสชาติ แต่ว่ากลิ่นมันสิหอม รสชาติมันสิจืด อ่ะ ได้ปลาแดก แม่บุญรอด สั่งรวมกับหมู่ ลองกินเนาะ หมู่บอกว่าให้ไปซื้อมาลอง บรรยากาศดีแฮงค่ะ ง่วงนอนกับพ่วง ตื่นแต่เช้าพุ้น ขนาดวันหยุด ย้านเฮ็ดแนวกินไปวัดบ่ทัน มื้อนี้เพิ่นมีพระมาจากศรีลังกาว่าซั่น สองรูป สององค์ แซ่บแฮง เก็บกินในสวน ลางเทื่อสาวอุดรบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ หนูเฮ็ดข้าวปุ้นจั่งซี้ หนูก็ย่างออกมา ถ้าช่วงใดฝนมันตก หนูก็บ่เอาถาดมาล้างเด้ เพราะว่ามันตกบ่อย มันตกทุกมื้อจั่งซี้นะ หนูก็ย่างมา ถือถ้วยข้าวปุ้นมา เก็บกินสดๆ เลย ได้บรรยากาศให้หยังเนี่ย อันนี้ขาวๆ คือหัวไชเท้านะคะ สาวอุดรเฮ็ดอันหัวไชเท้าดองมันเหลือ เฮ็ดให้ไอ้ปือกินกับแซนด์วิชเวียดนาม ดองไว้มื้ออื่น กินข้าวแล้วสิได้ไปหมักไก่ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานดีแฮง อากาศดี วันอาทิตย์พุ้นล่ะ ค่อยสิได้เฮ็ดสวน มื้อนี้ว่าสิจอดซื้อดอกไม้เพิ่ม กับเม็ดผัก พอดีไปซื้อแนวกิน ย้านแนวกินมันเน่า ย้านไอ้ตือจ่มก็เลยคร้านบอกเขาจอด ลองกิน เพิ่นสิ เฮาสิได้ไปเว้านำเพิ่นได้อะ คือบักแตงนี่แหละ กินไปกินมา กินไปกินมา เอาไปผัดเนาะ มันแบบปลากุ้ง กินไปกินมารสชาติมันก็คุ้นๆ เด้ คือนึกว่ามันคือบักแตง นึกว่ามันตำบักแตงใส่กุ้งสดเด้มัน โอ้ย เอาจริงๆ บ่ หัวไชเท้า หัวไชเท้านี่กรอบกว่า กรอบแฮงคือหยังเนี่ย อันนี้ก็กรอบอยู่ แต่กรอบบ่สู้หัวไชเท้า โอ้ย มันสิดีดใส่ตา มื้อนี้ไปเฮ็ดอาหารเกาหลีให้ไอ้ตุ้ยกินนั่นนะ กินข้าวแล้ว หัวไชเท้ากรอบกว่า แซ่บกว่านำ <laughs> เด็ดไปนี่ มันบ่เด็ด กรอบแฮง เสียงเขาตัดหญ้าแล้วค่ะทุกคน ตัดหญ้าหมู่บ้านบ่ หรือตัดค่ำแท้ หว่างอาทิตย์ที่แล้วนี่หนาวแฮงเด้อ หนาวนึกว่าแม่นอยู่แมริแลนด์แหม <sighs> ไคแต่บ่มีหิมะ ไคแต่บ่หนาวแฮงปานใด บ่หนาวแฮงแบบติดลบนะ ต้นไม้นี่มันมีชีวิตอยู่ เขามักหนาว เฮ้ย ขาแฮงลอยจกลอยจกอยู่น่ะ สุกี้ ขาเลยจกเลยสุกี้ บ่ค่อยได้ออกกำลังกายหลาย เพิ่นสิอายุ 9 ขวบแล้วนะคะ 9 ขวบปีนี้ล่ะ อายุหลายแล้ว เฮ้ย สุกี้ น้ำหนักหลาย เกินโต ขาเพิ่นนั่น รับน้ำหนักบ่ไหวข้างหนึ่ง เลยจกเลยจกอยู่ สาวอุดรลืมให้เบิ่ง ในกระถาง กระถางเนี่ย เพาะเบี้ยอัน ผักกระถิน ผักกระถินน้อย อีกสองต้นอยู่หั่น ต้นน้อยๆ ใหญ่ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวให้มันใหญ่จักหน่อยก่อน <laughs> มันสิเพาะ เพาะ เพาะ ข้างฮั้ว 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 ฮอดยามนั้นมาหนูสิส่งขาย เพราะว่าไอ้รัฐอื่นเขาขายบ่ได้เด้ มันปลูกบ่ได้ ก็สิมีแต่ฮาวายอะ ฟลอริดาจ้ะ สุกี้ โอ้ยหน่อย Come here. Come, come here, boy. Come on. Come, sit down, Mom. Right here. Come on. You want green? Huh? You want leaf? Give to Suki. Come on. Come on. Come on. Suki, come. Say hi to Suki มา Say hi. Come. Come here. Come on. Suki, come.
เห็นสุกี้บ่คะทุกคน อ่ะ เสร็จ เสร็จ มันมีเสร็จ เสร็จ เสร็จ โอ้ย ฟงหมดแล้วน้ำลายน่ะ อ้วนแฮง เลยจกเลยจกอยู่นี่ขานี่ อ่ะ กินมา อ่ะ สุกี้อ่ะ เลยจกเลยจก อ่ะ เซฮายดู เอามาเซฮายกับเพิ่นเบิ่ง แล้วมาไม่ใส่กินตอนมุกๆ อ่ะ อันนี้ so good อันนี้ so <laughs> เอา เข้ามา เอา so good. You don't want it? Hey, come on. Come on. Eat, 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 show, come on. Eat, eat, show people, come on. เอา อย่ามากัดมามีนะ เอา ศูนย์บ่ ศูนย์บ่เลย <laughs> กัดทม กัดทมบ่ค่ะทุกคน โอ้ โอ้ <laughs> Come on, come on, come on. มันมีสีลาเพิ่นแล้วเนี่ย ยิ้มล่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน อิ่ม เหลือข้าวปุ้นจอกไว้นี่นะ กินบ่หมดดอก เพราะว่าก่อนหน้านี้กะกินข้าวหัวกะมานะคะ วางกินข้าวเลิกจากวัดมากอะ ไปหาซื้อแนวกิน ได้ขนมมากินมานำทางนะคะ แล้วก็กินข้าวแลง นั่นล่ะ ประมาณนี้ แล้วสิกลับไปเฮ็ดแนวกินให้ไอ้ตือก่อน เจอกันค่ะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย